ถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเชียร์ทีมนี้ดีกว่าโอ้โหหน้าตาแต่ละคน
มาเลยครับ แต่ละคน
หน้าตาแต่ละคนนะครับเอาครับตูนแพน Time และแบงค์ถ้าเกิดพร้อมแล้ว1 นาทีไปครับ
มาครับเอาใช้มือนะครับ
โอ้โหแพนเร็วมากดูดแพนดูดดูดดูดแพนดูดไม่ขึ้นแพนดูดดูด
มาแล้วแล้ว ขึ้นไหม ดูดไม่ขึ้นคนไหม
ดูด ใช้น้ำลายดูดขึ้นมาตูนตูนดูดได้แล้ว
โอ้ยทีมนี้เอาแล้ว
เร็วต่อ โอ้โหใส่ตะกอ
โอ้ยคุณไปกัดเขาทำไมเนี่ย
ไอ้ตูนต่อดิตูนต่อ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห แบงค์ แบงค์แบงค์ไปทำกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
เร็ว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 
ดูด ตูนใจเย็นดูดเบาเบา
อันเดียวเองอันเดียวเอง
ดูด เอาดูครับดูครับแพน
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โห โอ้โหเร็วเร็ว โอ้โหคู่นั้นไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้โอ้ย
เฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็วเร็วใบที่สามได้ใบหนึ่งชนะ
โอ๊ย โอ๊ย
เร็วเร็วไม่โดนลงโทษ
โอ๊ย อีกใบเดียวอีกใบเดียวอีกใบเดียว
ไม่โดนลงโทษ 10 วิสุดท้ายเร็ว10วิสุดท้าย10วิสุดท้ายเร็ว เฮ้ย เร็ว
หมดเวลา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 
โอ้โห อุ้ยยืนหนึ่งครับโอ้ คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวขอขึ้นชอจริงได้ไหมเมื่อกี้
เห็นอย่างที่พี่โด่งเห็นหรือเปล่าครับเราต้องดูครับซอกคอครับของคุณตูนครับโดน คุณแพนนี่แซะตลอด
หนวดอ่ะ
ไม่อันนี้สี่
เดี๋ยวเราจะมานับกันนะครับมาตัดสินกันดีกว่าคุณวินครับตัดสินเลยครับ
อย่ามาโกงสิ
ตัดสินเลยคุณวินนับมาครับได้กี่คะแนนครับ
นี่ครับ1ครับ2ครับ
ครับ
และ3หมดแล้วครับ
3
ก็ถ้าอยากติดตามผลงานกับพวกเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของ YOU CHANNEL ครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง.